ในตอนนี้การสร้างรีสอร์ทของเรานั้น รู้สึกว่าจะมีคู่แข่งที่ค่อนข้างที่จะเก่งกาจนะครับทุกๆคน โดยเขามีรายได้สุทธิรวมๆอยู่ที่ สิบห้าล้านสองแสนบาทกันเลยทีเดียวเชียว ซึ่งเราก็อาจจะต้องเร่งรีบสร้างแล้วนะครับทุกๆคน เพราะตอนนี้รายได้สุทธิเราอยู่ที่ สี่จุดหก ล้านบาทเองนะ เออ โอ้ ประมาณ สองสาม เท่าของเขาเนี่ย เอ๊ะ เขาว่า สองสาม เท่าของเราสิ ไม่ใช่เรา สองสาม เท่าของเขา มั่วแล้ว แล้วก็พี่ผู้หญิงคนนี้นี่ผมเห็นยืนตั้งแต่ part ที่แล้วแล้วนะ ไม่เมื่อยบ้างเหรอครับ พี่ครับ ไม่เมื่อยบ้างเหรอ ลงไปนั่งไหมครับพี่ ผมเป็นเจ้าของนะ ผมขอเชิญพี่ลงมานั่งได้ไหมอะ พี่ลงมานั่งล่างหน่อย ผมเห็นแล้วเมื่อยแทน มาครับ เดี๋ยวเรามาสร้างกันต่อดีกว่าว่ารีสอร์ทของเรานั้นจะไปได้ไกลถึงไหน อ่ะ โซนน่าจะเป็นสระว่ายน้ำ ค่อยๆซื้อไป อ่า นี่ มาแล้ว น้ำมาจากไหนก็ไม่รู้นะ แค่เดินไปซื้อปุ๊บน้ำก็มาเลย ไม่ต้องเติม ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น อ่า ต้นไม้มา ตอนนี้ก็ เออ เสร็จแล้ว คราวที่แล้วเหมือนเราค้างกันไว้ที่แถวๆสนามบินนู่นนะทุกๆคน แต่ว่าเครื่องบินนั้นราคาค่อนข้างที่จะแพงมาก ก็เลยมาสร้างโซนอื่นก่อน เออ เดี๋ยวเครื่องบินเอาไว้หลังๆเลยแล้วกัน ต้องมาสร้างพวกนี้ก่อนนะ เพื่อให้ธุรกิจของเรานั้นมีเงิน มีกำไรจากการทำธุรกิจ เราจะได้เอาไปสร้างพวกเครื่องบินได้ สร้างอะไรเรา ซื้อเครื่องบินสิ สร้างเครื่องบินเองก็มา อ่า อันนี้เป็น by room service อ่า อันนี้อะไร ห้องนี้ก็ เออ น่าจะครบแล้วหรือเปล่า เอ๊ะ มีเหรียญตกมาด้วย ตกมาจากไหนนะ Breakfast อันนี้กาแฟก็มา โอ้โห โอ้ เห็นแล้วหิวเลย ขอไปสักชามได้ไหมครับ เชฟ ขอสักชามได้ไหมเชฟ เพราะนี่ก็เบอร์เกอร์ อือหือ มาหลอกล่อให้มันหิวเลยนะ อ่า มา อันนี้ โอ้ อันนี้ไป โอ้ มีชั้นสองด้วย แสงไฟหน่อยครับ ไหนชั้นสองมีอะไรให้สร้างบ้าง อันนี้มาที่นั่ง อ๋อ ที่นั่งอย่างที่ ที่นั่งก็คือถ้าฝนตกก็คือนั่งไม่ได้ เปียก เปียกแน่ๆ บอกได้คำเดียวเลยว่าแฉะ อันนี้เป็นห้องอะไรเอ่ย เฟอร์นิเจอร์ ห้อง โอ้ ห้องใหญ่นะเนี่ย อ๋อ น่าจะเป็นที่พักแบบห้องใหญ่ๆ อ่า room service ทิปอีกสามหมื่น อันนี้กำแพงมา ออกประตู เอ้ตรงนี้ก็น่าจะครบแล้วนะทุกๆคน อ๋อ ยังใหญ่เลย ในนี้เราก็เหลืออะไรบ้างอะมีจุดแดงๆตรงนี้จุดหนึ่ง สองจุดนี่นะ อันนี้ ชึบ แสงไฟ ขึ้นไปชั้นสองมีอะไรบ้าง อ๋อ ชั้นสองน่าจะเยอะเลยนะทุกๆคน อันนี้อ่ารูใหม่แล้ว balcony balcony มา เฟอร์นิเจอร์ ป้ายแสงไฟ room service ชิป ตอนนี้เงินก็เหลือสองล้านเก้าแสนแล้ว อ่า ตอนนี้ก็เหมือนจะเหลือเป็น อ๋อ อันนี้ห้อง luxury ต้องหรูแน่ๆเลย อ่า หรูอยู่เด้อ หรูอยู่เด้อ แสงไฟ ห้องสวีทแน่ ตอนนี้เงินก็เหลือประมาณสองล้านกว่าบาทแล้ว หลังจากการฟาร์มมาเนิ่นนาน ใช้แป๊บเดียวเรียบเลย อันนี้มา เหมือนจะขาดหลังคาหรือเปล่าเอ่ย ตรงนี้ใช่หลังคาไหม อ่า ใช่ ปุ๊บ โอ้ มืดเลย แสงไฟมา เอ ตรงนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วนะทุกๆคน เดี๋ยวเราไปหาจุดอื่นต่อ ว่าตรงจุดไหนที่เราต้องสร้างอีก ฝั่งนี้ผมว่าน่าจะมีนะ อ้าว ไม่มี เอ๊ะ ข้างบนนี้มีอะไรบ้างเอ่ย ขอขึ้นไปดูหน่อย อ๋อ zipline จะใช้ได้ด้วย เฮ้ย แล้วทำไมมันดูน่ากลัวน่ากลัวอย่างนี้เนี่ย โอ้โห ก็กลับนะครับ อ้าว กลับบ่ได้ เดินกลับก็ได้มา อันนี้เราก็มาสร้างตรงนี้นะ จากจุดที่แล้วที่เราข้ามตรงแถวๆนี้ไป นี่อ่ะ ไหนๆก็นี่ผ่านแล้วขออันนี้ก่อน อ๋อ fun park สวนสนุกหรือเปล่า นี่ เป็นอะไรเอ่ย ticket ที่จำหน่ายตั๋ว อ่า ไป ค่อยๆมา ค่อยๆมา รีสอร์ทของเราตอนนี้กำลังเริ่มพัฒนาแล้วนะ ที่เล่นเหมือนเยอะอยู่นะ อ่า อันนี้ไป อันหนึ่ง สไลด์ โห สไลด์ยังสูงนะครับ ไหนขอลองเล่นสักรอบหนึ่งสิ ไปอ่ะ โอ้โห มันเกิดขึ้นเร็วมาก มันเกิดขึ้นเร็วมาก อันนี้กลับไปที่รีสอร์ทของเรา ไหนจากที่เราเดินมาสักพักหนึ่งเราก็จะพบกับว่ามันคือเจ็ตสกีนั่นเอง อ่า แสนสองมา ตอนนี้ ไปไหนต่ออ่ะ อ้าว กดผิด อ๋อ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ไหนไหนไหน เจ็ตสกีไหนไหนก็มาแล้ว ขอลองขี่หน่อย ขี่ทิปอีกแล้ว เอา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  เฮ้ย เอาแล้วมันจะถึงไหมเนี่ย เอา เอา โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว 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 เข้าใจว่าเร็ว เข้าใจว่าเร็ว แต่ขอถึงจุดหมายหน่อยได้ไหม ไม่งั้นก็สร้างไม่เสร็จนะวันนี้ อ่า ถึงแล้ว ไป อันนี้ สองพัน อันนี้อีก สามพันสองร้อยบาท โอ้ มีต่อไปเรื่อยๆเลย โอ้โอ คาโกเฟอรี่ ห้าล้านบาท ไว้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้มีอยู่ล้านกว่าบาทเอง อันนี้ อ้าว เป็นอะไรล่ะนี่ อ่า โห สร้างเสร็จช้าพอดีเลยนะ เดี๋ยวเราคงต้องข้ามไปสร้างจุดอื่นก่อน อันนี้เหมือนน่าจะกลับไปแถวๆสนามบินนะทุกๆคน เราก็คงจะต้องกลับไป เออ เอารถกอล์ฟก่อน มา เฮ้ย ชึบ อ่า มา โอ้โห ขี่ได้ยากมากครับทุกๆคน เฮ้ย ไหนๆก็บัญชีทางนี้แล้ว เราสามารถขึ้น ขึ้นได้ด้วย โอ้ สุดยอดเลย เทคโนโลยีนี้ หนึ่งแสนบาทมา อ่า ตอนนี้รวยแล้ว ถนน ขึ้นไปอีก โอ้โห เอาเดี๋ยว เดี๋ยว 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 จะขับ จะขับ บ่ได้นั่ง บ่ได้นั่ง อันนี้ป้าย อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ น้ำพุขนาดใหญ่ อ่า สวยอยู่เด้อ วิลล่าฟาวเดชั่น กำแพงมา นี่ อ๋อ อันนี้ไป อุ้ย อ้าว เดินทะลุกันไปเลยทีเดียวเชียว กำแพงมา อันนี้ไป พื้น กำแพงอีกอันหนึ่ง อันนี้ โอ้ จะใหญ่ไปไหนเนี่ย อันนี้ที่กั้นมา ไปอ่า ที่นั่ง ทีวี อ๋อ ทีวีแบบจอใหญ่ๆด้วย อันนี้น่าจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปห้องข้างๆกันเลยดีกว่า อันนี้มา อ่า ห้องอาหารสุดหรู อัปเกรดด้วย อัปเกรด อ่า เป็นไง มีแบบเขาเรียกไง เตาทองคำด้วยเตาทองคำ กำแพง เอ่อ ห้องโล่งๆ มันต้องมีอะไรสิ ที่เราข้ามไป นี่ไง มา มา ชั้นสองอีกแล้วหรือ แสงไฟนะครับ ประตู อันนี้ มานี่ อ่า ที่นั่งไป แสงไฟ อันนี้อ้าวเหมือนเป็นลานโยนโบว์ลิ่งเลยนะทุกๆคน อ่าเป็นไง เงินเหลือ สี่พัน กว่าบาท หมดตัวกันเลยทีเดียวเชียว การสร้างรีสอร์ทไม่ใช่เรื่องง่ายนะทุกๆคน ตอนนี้เราก็เป็นไง รับเงินมาอีกแล้ว ห้าแสน กว่าบาท บอกแล้วว่าเราต้องยิ่งสร้างมันจะยิ่งได้นะทุกๆคน อ่า ตอนนี้ก็น่าจะ ห้าแสน กว่าบาทนี่น่าจะสร้างตรงนี้เสร็จนะ อันนี้ป้าย ไปอย่างรวดเร็วครับผม ไปอย่างรวดเร็ว ประตูมา เดินทะลุประตูไปเลย ที่นั่งมา อ่า รอบนี้ประตูเปิดให้เราเข้า เตียงนอน อ่า ตู้เซฟ โอ้โอ้ เมื่อกี้สองอัน ลืมดูเงินเหลือ เก้าพัน กว่าบาท หมดแล้ว ได้มาอีกประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าบาท เราสามารถไปต่อเติมตรงไหนได้บ้าง อันนี้ แล้วก็ตรงนู้น สี่หมื่นห้าพัน โอ้โห ถนน ยังมีต่อไปอีกนะ ทุกๆคน รีสอร์ทของเราเหมือนจะไม่ใช่เรื่องง่ายซะแล้ว ยังไงคลิปนี้ผมมาขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับทุกๆคน เดี๋ยวไว้เรามาสร้างรีสอร์ทกันต่อคลิปหน้านะ ไปแล้ว บ๊ายบาย